สวัสดีค่ะเช้าวันศุกร์สนุกสนานกับการทำงานของทุกคนมีความสุขแล้วก็ร่ำรวยกันในวันนี้นะคะโชคดีมีความสุขเช้าวันศุกร์วันนี้แมรี่ก็ ขึ้นมาทำคอนเทนต์ที่ กำแพงเลยนะคะทุกคนก็เนี่ยค่ะ หาคอนเทนต์นะคะประจำวันชีวิตประจำวันของแมรี่นี่คือวิถีชาวครีเอเตอร์ตัวจริงนะคะแมรี่ แมรี่ วิถีชาวครีเอเตอร์ตัวจริงขอกำลังใจ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะกับชาวครีเอเตอร์ทุกคนแล้วก็ ขอฝากเป็นกำลังใจให้แมรี่ด้วยนะคะเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ สำหรับชาวครีเอเตอร์ทุกคนแมรี่เป็นกำลังใจให้ทุกคนสำหรับผู้ที่ผ่านแล้วก็ขอให้รวยๆยิ่งขึ้นนะคะขอให้รวยๆปังๆยิ่งขึ้นต่อไปแล้วก็คนที่ยังไม่ผ่านก็ขอให้ผ่านแมรี่เองก็ยังไม่ผ่านนะคะเพราะว่า ก็รออยู่เหมือนกันนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ร่ำรวยเฮงปังสู้ๆค่ะ นี่คือวิถีชีครีเอเตอร์ตัวจริงนะคะชาวครีเอเตอร์ตัวจริง เขาเรียกว่าวิถีครีเอเตอร์ตัวจริง แมรี่นี่แหละค่ะนะคะ นะคะ ขึ้นมาข้างบนเลยวันนี้มาทำ คอนเทนต์ที่กำแพงนะคะทุกคน สู้ๆไปด้วยกันนะคะขยันอดทนสักวันหนึ่งเราต้องประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะคะ ที่ใครที่ยังไม่ผ่านเนาะสำหรับคนที่ผ่านแล้วก็ขอให้ เฮงปังๆร่ำร่ำรวยๆต่อไปนะคะ เฮงปังๆร่ำรวยต่อไปนะคะสำหรับคนที่ผ่านแล้วขอให้มีความสุขแล้วก็รวยๆต่อไปค่ะดีใจด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแล้วก็ขอให้ฝากเป็นกำลังใจให้แมรี่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้แมรี่ด้วยนะคะทุกคนวันนี้ ก็ได้หลายคลิปแล้ว ได้หลายคลิปแล้วก็ลง เป็นกำลังใจให้กับแมรี่ด้วยนะคะทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แมรี่ด้วยนะคะแมรี่ก็จะ ใครขึ้นหน้าฟีดของแมรี่แมรี่ก็จะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นกันค่ะนะคะ มีอะไรคอมเมนต์แนะนำแมรี่สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แนะนำสิ่งต่างๆสิ่งที่ดีสำหรับการเป็นครีเอเตอร์นะคะสามารถแนะนำแมรี่ได้นะคะยินดีรับรับคำแนะนำจากทุกท่านยินดีรับฟังทุกท่าน ที่ มีประสบการณ์มากกว่านะคะยินดีรับฟังจาก ยินดีรับฟังคำแนะนำจากทุกท่านนะคะด้วยความยินดีค่ะ นะคะวันนี้อากาศแดดร้อนมากนะคะที่นี่นะคะแดดร้อนจัดนะคะ นี่ร้อนมากนะคะทุกคน วันนี้กำลังวันนี้ว่าจะซุปซุปมะซุป ซุปขนุนนะคะเอาไปไว้แล้วเมื่อวานนี้ว่าจะซุปขนุนนะคะ นี่แดดร้อน ยังไม่ได้กินหรอกค่ะมาทำคอนเทนต์ก่อน เออ ทำคอนเทนต์ก่อนแล้วก็จะไปทำกับข้าว นะคะ จะไปถ่ายข้างนอกให้ดูด้วยว่าวันนี้แดดร้อนมากนะคะรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีแต่ถ้ารักแมรี่อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แมรี่ด้วยนะคะทุกคนแมรี่จะฝากกดติดตามกลับทุกคนนะคะ แมรี่จะฝากติดฝากกดแมรี่ก็จะกดติดตาม กลับทุกคนนะคะ อ่า โอเคค่ะ นะคะ บรรยากาศที่นี่วันนี้นะคะ แดดโอ้โห สุดๆสุดยังไงคะร้อนสุดๆนะคะ ร้อนสุดๆเลยนะคะ ที่ว่า เปรี้ยงๆเลยนะคะ วันนี้จะซุปมะซุปขนมแต่ยังไม่ได้ทำหรอกค่ะก็ทำคอนเทนต์รอไปก่อนเพราะว่าไม่ได้กินข้าวมื้อเดียวนะคะ กินข้าวมื้อเดียวกินตอนเที่ยงตอนเช้ากับตอนเย็นไม่กินตามภาษาคนสวยตามภาษาคนโสด คนโสดคนสวยนะคะทุกคนโอเคค่ะ